เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR caster สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับเกม Saint Seiya Awakening นั่นเอง วันเปิดกาชาอีกแล้วนะฮะ เอาละฮะ ก็ถ้าใครดูอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ไป่ะ เดี๋ยวไปกันเลยนะฮะ ไวๆวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นวันที่ ตื่นมาเปิดกาชาอีกแล้ววันพุธนะ <laughs> อัดกันตอนเช้ากันตอนเช้ายังไงแล้วก็มาร่วมลุ้นกันได้เลยนะสำหรับเขาเรียกว่าเซนตัวใหม่กันจะเรียกว่าเซนดีไหมวะเซนแหละอะ นี่ อ้าวแกไม่มีตัวแกไม่มีท่าบินมาเหรอ โอดีซีอุสนะฮะอ๋อเขาแบบเรียกเป็นชื่อเขาเลยนะ โอเคให้เป็นตัว EX เนอะ คือแบบโคตรเท่แค่ชุดก็เท่แล้วป่ะเดี๋ยวนี้ไปเปิดกันเลยนะฮะตู้มงตู้แมวเราไปสอยมาแล้วเดี๋ยวเราถือเคสแบบไม่เล่นตลกมากตลกทีไรนี่เสียใจตอนหลัง เอ้ยเชี่ยแม่งได้ขาตาเลย <laughs> ดีอะ โอ้อุตส่าห์แบบ อุตส่าห์เขาเรียกว่าหนีมาเปิดตอนเช้านี่ได้อีกแล้วอ่ะเนี่ยวนไปได้ติดๆกันเลยอ่ะ กำแล้วเราจะได้ไหมวะ โอ้ ปา เข้าไปเลยดีกว่า ได้กรี๊ดกันก่อนอีกแล้ว เขาได้ตัดหน้าไปตอนเช้านี่ดู cutscene โหไม้ยังหล่อ อะไรมันจะเท่ป่านนี้
これもまた神の示した星の導きなのでしょう。
ท่าเดินสุดยอด พี่งูไฮล็อกมากๆเรียกเขาพี่งูแล้วกันนะฮะ พี่งูมันจะดูแปลกๆไหมวะ พี่งูเลยอะเฮ้ยเขาได้เฉยเลยอะ <laughs> โอ้จริงๆกำลังคิดอยู่เลยว่าตอนเช้า ตื่นมาเปิดนี่แบบ เอาไงดีวะโอเคอะไม่เป็นไรเขาได้ไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดแบบเปิดเอาเนี่ยตามเขาแล้วกันน่าจะต่อจากคนนี้เลยฮะ เอาละครับก็ตู้มงตู้แมวไปกดมาได้แล้วล่ะอยู่ที่ประมาณ 1,296 เนอะวันนี้ก็หวังว่าอยากจะเอาเต็มที่คือแบบยับยับก็ไม่เกิน500อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกว่าจะเล่นตลกโหคิดมุกมาเพียบเลยอะกลัวกลัวตลกทีไรนี่แบบ โอ้ตายยังจำรอบ เขาเรียกว่าฮิปนอตได้เลยตลกเยอะสายแตก ไปกันเลยจ้า โอ้เขาเพิ่งออกไปไงเราก็10 ดาวไม่ได้เดี๋ยวกดไปก่อน10 ดาวแบบ ปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยดวงไป ชิวๆชิวๆ10 ดาวแรกนี่ก็แบบ เอาจริง50 ดาวแรกก็แบบเฉยๆนะ ป่ารัวๆรัวๆ ไปเลยจ้า เราจะเรียกเขาพี่โอ้ด้วยพี่โอ้พี่โอ้แล้วกันตอนออกจะได้ร้องโอ้ <laughs> คือแบบ เอ็ดก็ไม่ออกหรอวะเฮ้ย เฮ้ยแก เอาละ เริ่มอัดตอนประมาณ 7 โมงเช้าเข้าหน้ากาชาประมาณ 7 โมง 2 นาทีเดี๋ยวจะมาดูว่าใช้เวลากี่นาทีในการได้มานะฮะ ช่วงนี้เสียงอาจจะติดๆขัดๆหน่อยขออภัยด้วยนะ ไม่ค่อยสบายเสียงไม่หายเลยแต่ไม่เป็นไรอยากเปิดกาชา รอมาตั้งนานโอ้ตัว EX PO เรา โอดีสวีสุด ชื่อเรียกคนยากนะ โอ้ ไม่มาจริงว่ะเอ็ดเอิร์ธแม่งหายตมมาหลอมกองแกงมาก อาซาจิทาเลียสอาซาจิทาเลียส คือต้องบอกว่านี่คือเปิดคนเดียวเลยนะไม่ใช่ไหมไม่มีใครแย่งเปิดเลยอ่ะ โอ้โหเอาอีกแล้วตัว EX แบบเจอเปิดตัดหน้านี่ร้องไห้เลยนะ เฮ้ยมีคนเปิดว่ะมีคนเปิดว่ะ เอาว่ามีเพื่อนวะ เฮ้ยแกจะเปิดอะไรก็ได้แต่แกอย่าเปิดไรตัวนี้นะ อย่าได้พี่โอแล้วนะ ซึบ โอ้โหแบบมืดมนมากอ่ะ คือตัว EX นี่คือเขาเรียกว่าถ้าไม่รอเลทมันลั่นเนี่ยผมใส่จะแบบ โหเจ็บหนักอ่ะ ตายแล้ว เฮ้ยไปดีกว่า เยอะจังวะ นี่แบบ เดาออกเลยอ่ะ เฮ้ยซึบ โอ้ไม่ใช่เราเหรอ เรากดเดี๋ยวเรากดเร่งไปแล้วกันนะฮะเร่งแบบ มันจะได้ไปไวๆหน่อยเขาเรียกว่าเพราะว่าน่าจะใช้เยอะอยู่อะ ปุ๊บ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  เฮ้ยมีคนแย่งมีคนแย่งเปิดแล้วมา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  เฮ้ยมาพวกนายจงมาร่วมชะตากรรมกับเรา โอ้โหจงแบ่งปันรอยยิ้ม โหยหาความรักความเมตตากันหน่อยมาแล้ว วืด โอ้แม่งเอ้ยแม่งใจจะไม่โหยหาแล้วหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูดิเขายังได้ตัวองค์ตัวเอ็กกันบ้างอะ ว้าสบายปิดไปเลย ไม่เอาไม่เอาอยากได้ พี่โอเหรอพี่โอ คือแบบนิ่งสนิทเลยอะ เฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์จะเฮ้ย ไปได้ไหมไปเร็วๆไปเร็วๆคนอื่นแม่งเปิดอยู่นี่ไปเร็วๆอย่ามาคัดซีนไป อีกขี้พี่ฮะ พี่ฮะ คุณมึงไปนะครับ พี่ครับ พี่อย่าบินนาน บินนานเดี๋ยวเลิกยามันหายโอ้แม่งเอ้ยบินนานเหลือเกินไอ้สีมันออกได้ไหมวะ ไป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  โอ้แม่ง slow อีกโอ้แม่ง slow motion อีกไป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 เลยไป โอ้มี slow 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 โอ้เยี่ยม ไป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  โอ้ แมวตัว X ก็ได้แมวตัว X ก็ได้ขอ EX เลยขอ EX EX โอ้ EX EX X X ยังไม่มาเลยเหรอโอ้กาได้แบบ หล่อๆสัก10 20 30ดาวได้ โอ้โหชีวิตมันจะมีอารมณ์นั้นเขาไหมวะ โอ้ยเขา เฮ้ยนี่เขาซ้ำกันรัวๆเลยอะ ว้าวว้าวว้าวว้า แม่งต้องแย่งดงแย่งดาวกันหน่อยละ จะไม่ออกกันเลยเหรอจ๊ะ จะไม่มากันเลยเหรอจ๊ะ ผ่านไปประมาณ100ดาว110ดาวผ่านไป โอ้เรลซิเฟอร์แม่งขึ้นอีกคีย์ทีเดียว ไปชูล่าไปไปไป ได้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  ไม่ใช่ได้ได้ได้นะคือแบบรีบๆไปอย่ามา cutscene เฮ้ยซึบ โอ้แก ทรมานคอฉันมากเลยอ่ะคือแกจะให้ฉันอยู่กับ ความกรีดกราด เฮ้ยชิบหายแล้วอีแม่งได้ด้วยครับแม่ ชิบหายแล้ว อยู่มาก็ได้โอ้ตายบทจะออกสองตัว โอ้ปวดหัวเลย โอ้แป๊บนึงออกมาทำใจก่อน มันลงไปรับ ไอ้พวกนี้ก่อน คือแบบ โอ้ ทำไงดีวะ กรีดเลย ไปเข้าไปเถอะ ใช่กี่ดาวเนี่ย โห เศร้าเลยอ่ะ เป็นเราได้ไหมอ่ะ คือห้าจะถึง500แล้วได้ไหมไปเถอะ ตัว R มาก็ไม่ใช่เอา S 2ตัว มาทำไมตัวนี้ก็ปลุกไปเขาเชียร์ไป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  ไปเดี๋ยวค่อยไปกดเดี๋ยวค่อยไปกดไปเถอะ <laughs> แย่แล้ว นี่ขนาดอุตส่าห์ไม่เล่นตลกอุตส่าห์เคารพในความเป็น EX ของแก นี่แม่งยังไม่ออกมาอีกเหรอวะ โอ้บทคนมันจะไม่ได้นะฮะบทคนมันจะแบบจะเกลือนี่ โอ้ไปกันไวเลยเดี๋ยวเรารีบกดแบบมันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ โอ้โหก็เรียกว่ามาดูความทรมานดีกว่า กี่ดาวกันได้ฮะจริงๆแชร์กันได้นะ ในช่องแชทนี่คือแต่ละคนกี่ดาวได้บอกกันได้นะฮะ จะได้มาดูกันโอ้โหจะได้มีเพื่อน ชิบหายแล้วหมดไป สักพักใหญ่ๆคือโอเคแหละแบบหลักร้อยดาวอะไรเงี้ยมันก็รับได้แหละ แต่แบบสักขึ้น300นี่น่าไหม้แล้ว โอ้ ชีวิตลำเค็ญจริงๆโอ้โหช่วงนี้ แกนี่ แกไม่มานี่ฉันจะตบมุกแกโบบะแล้วนะ โอ้ SS ก็มาไว้คนนั้นดีดีดีได้ไปเลยโพไซดอนเนี่ยเอาไปก่อนเลย EX ขอเถอะ โอ้ขอฉันขันตอนเช้าได้ไหม E X X X เงี้ยได้ไหม E X X X ออกเถอะวะ ออกเถอะวะเจ็บคอแล้วเนี่ย ปื้อแม่งเอ้ยเอ็ดก็ไม่มา กูสวย โอ้โหเน้นๆ โอ้ได้โอ้ดีโอ้ตัดหน้าโอ้โห จะร้องไห้ จะร้องไห้เป็นภาษาตุรกีโอ้โห ภาษาอะไรก็ไม่ยินดี โอ้ยแม่งได้ตัดหน้ากัน ผ่านไป10 นาทีนะตอนนี้ 7:10 ณ เวลาอัดคลิป โอ้ โอ้เยี่ยมมาก จ้า จ้าเอ็ดมารัวๆเลยจ้า สุดยอดจริงๆ สุดยอดไปเลย คือขอไม่เอ็ดได้ไหมเอ็ดไม่มาก็ได้ อ่ะแล้ว แต่เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเราไปกดตู้ผิดป่าวะแป๊บนึง
敵が何百いようが
ตู้ผิดป่าวะ
アルゴルには同じこと。
ตู้ผิดไหมวะ หรือกดผิดตู้วะ หรือกดผิดตู้ก็ไม่ผิดนะ ก็ไม่ผิดอ่ะ <laughs> ไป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  ไปเลยไปเลยไปเลยไปโอ้โหโฟดี้ แต่ละตัวเห็นแล้วจี๊ดเลย โอ้ยหน้าเก่าๆทั้งนั้น โอ้จังหวะนี้คนเก่าไม่ขอคนใหม่ได้ไหมฮะ โอ้ยอยากมีความรู้สึกอ้าวอ้าวอ้าวไม่กดดาวเดียวอะ
裏切り者はどうしてくれようか。
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อ๋อนี่ เริ่มรวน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 เริ่มมีอาการรวนๆ โอ้ เดี๋ยวจะถามจริงเรียวๆทำไมรถสตาร์ทไม่ติด นี่แม่ง ทำไมดาวมันไม่ติดวะ โอ้ โอ้โหจิ๋หาย อุตส่าห์แซวกันเล่นๆว่าจะคลิป3 นาทีจบ 1,200 ดาวไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ อ้าวดาวเดียวแล้ว โอ้ยตายแล้วน้องบอกว่ารวมโหยหวนไปก็20 นาทีแล้วพี่นี่จะชิบหายแล้วครับผ่านไป10 นาทีแล้ว โอ้ ไปเลยไปเลยไปแล้วกันเดี๋ยวเขาไปกรอคลิปเอานะฮะโอ้นี่กรอเนี่ยข้ามคลิป speed คลิปแล้วกัน ไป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  ยาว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 ไป ไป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  จุ๊บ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  โอ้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 นรกมากมาก โอ้ ไม่ใช่นรกคือคนอื่นแบบหนัง นรกไม่อยู่ตรงนี้เหรอวะ โอ้กาลูด้าพี่ปีกอะ นี่เขาได้อีกแล้วอ่ะ เอาไป ไปไปไป ไปไม่เป็นไรทนได้ทนได้ ทนได้ทนได้สีทนได้ เอาละฮะผ่านไปเขาเรียกว่า4รวมน่าจะประมาณเกือบ300ดาวแล้วจากที่สตาร์ทมา โอ้ยาวไปเลยอะ เอ้ยตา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 ย โอ้ทำไม ไม่ <laughs> มาเลย โอ้โห ไม่ตลกแล้ว ฉันขำไม่ออกแล้ว แก ไอ้บ้าเอ้ย ออกมาเถอะพี่ โอ้โหโชคแม่ง จะโชคจะลางแม่งจะซวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้เถิด เฮ้ยต้อง นี่ต้องให้กูย้ำๆเหรอวะ อ๋อนี่เอาซาลีอ่ะ10 ดาวอ่ะอย่างงี้ก็ได้อ่ะ น้องหมาที่บ้านเริ่มโวยวาย เริ่มแบบเจ้านาย โวยวายอะไรแต่เช้าเนี่ยจะหลับจะนอน โอ้ย แม่งเอ้ยอนาคตมืดมนโอ้โหไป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  มาเด้อมาเด้อโอ้ยจิกผมแล้วโอ้ยกัดฟัน โอ้ยเสียวเอ้ยมาแล้ว เหลือ900กว่าแล้วไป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 เจ็ดได้ไหมวะ คือบอกเลยว่ากดขนาดนี้มึงออกให้กูเถอะกูขอร้องอะ ขอร้องให้มีโมเมนต์ โอ้โหยาย ไปแดกยาเจ็บคอเสียงผิวอิ้ว โอ้โหแม่งกันมาเป็นกระปุกแน่นอนเสียงผิวอิ้ว โอ้ย ยาแก้เจ็บคอตาลิงถือลูกท้อ กินไม่ได้เลยอันนั้นมันยาหม่อง โอ้โหแม่งไม่มาเลยวะแม่งไม่มาเลย โอ้จริงๆต้องบอกว่าการหยอดเหรียญตั้งแต่เช้านี่อุตส่าห์ไม่หยอดแล้วเนี่ยว่ามันได้โชคดีนะ
ブラックドラゴンの実力を見せてやる。
แบบ ไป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  ไป ให้มันจบที่ดาวเราให้มันจบที่ดาวเรา มันจะต้องจบ หาปลี แต่ตอนนี้พี่จะคลี่แตกแล้วดูดิแม่งไม่ออกเลยมันซับ ทำใจ จะร้องไห้ เฮ้ยไม่ออกจริงเหรอวะคือมันออกไป2ตัวแล้วแบบ มันเลยจะไม่หลุดมาทางเราเลยเหรอ ไม่เป็นไรเฮ้ย โอ้ยนี่มันโอ้โหนั่นมันเศษนี่หว่าตกใจ โอ้เห็นหน้าเศษก็ดีใจแล้วนี่ เฮ้ยมาแล้วเว้ยเอาไม่ใช่ ไปนะไปยาวๆไปยาวๆ คือตอนนี้ไม่ต้องหวังอะไรแล้วให้มันออกอย่างเดียวจิ้มเลย ไม่ต้องเปลี่ยนทงเปลี่ยนทิศมาแล้วจิ้มไปเลย จิ้มมันรัวๆ จิ้มเข้าไปเนี่ยแล้วก็10 ดาวไป โอ้จะบ้าตาย เดี๋ยวนะ ขอหาแบบ ดาวที่แบบปลายเปิดแล้วสบายใจเลย อ่ะพี่โพแล้วกันนะฮะ ไปเราต้องพึ่ง ลูกรัก โอ้ไม่มาจริงอ่ะดับอนาถ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว วึด โหมันรู้สึกแบบ มันรู้สึกสิ้นหวังจริง เนี่ยเขาได้แล้วสิตัวสีแดงขึ้นเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เว้ย โอ้โหตายมันตัวมันไม่ออกเลยฮะ ตัวมันไม่ออกจริงๆเหรอครับ เฮ้ย เริ่มไม่แน่ใจนี่กูเปิดถูกทีมใช่ไหมเนี่ย กูเปิดถูกช่องใช่ไหม กูเปิดถูกช่องใช่ไหม ดาวมันก็มีอยู่แค่นี้แหละโอดิซิอุสมันก็ตรงนี้แหละวะ โอ้ เปิด โอ้ตายตาย ไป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  โอ้บันเทิงเริงใจมาก อ่ะกดไปเรื่อยๆฮะ มาแบบ ไอ้โอ้ย พี่โอ <laughs> หมดหวังแล้วเนี่ยตอนแรก โอ้ขอบคุณขอบคุณที่มา พี่โอ สุดยอดเกราะแม่งประกอบเองกับกันดั้ม เชโด
これもまた
นี่
神の示した星の導きな。
บอกแล้ววอตาชิวะพี่งูมือโอ้โห ได้แบบดีใจแบบงงๆ คืออยากจะให้เห็นภาพตอนกดมากนะคือเอามือข้างหนึ่งอะเท้าโต๊ะแล้วเอากุมหัวแบบจิกผมไว้อะคือแบบคิดในใจชิบหายแล้วมันจะจบที่เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้สุดยอดมาจนได้อะโอฟิลซูดโอดิซิอุสฮะ โอ้เราขอตัดหน้าก่อนแล้วนะพวกนายโอ้ดีใจดีใจพี่งูไฮร็อก หลายชื่อเหลือเกินนี่รับฟรีไปเลยจ้า ขอกลืนน้ำลายหน่อย <laughs> เจ็บคอ โหดู ถ้ายืนแบบน่ารักน่ารัก แป๊บหนึ่งเนี่ย โอเคป่ะ ต้องเขาเรียกว่ากด save ภาพทุกตัวนะภาพมันน่ารักเกิน เดี๋ยวเราไปดูเขาเรียกว่าผลประกอบการกันหน่อยนะว่าได้เท่าไหร่เอาชื่อเราไม่ขึ้นเหรออ๋ออัปเดตแล้วได้เป็นคนที่เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5คนที่5ของเช้านี้นะครับ โอเคก็ไปจบที่ เดี๋ยวขอไปดูดาวก่อนนะ เอ๊ะไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวเรารางวัลมาก่อน <laughs> ดีใจดีใจ โอเค3ดาวรับคืนอ้าว เดี๋ยวนะสูงสุดคืออะไรวะอ๋อหัวใจอ๋อเดี๋ยวค่อยไปใช้คืนนะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงเลยแล้วกัน โอ้ใช้เกือบ500ดาวโอ้สมพรปากจริงๆไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวไปกดอีก6ดาวแล้วกันนะให้มันพอดีเนาะ โอ้โหกดเล่นๆไปจะ500ดาวแล้วเหรอเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คือตราบใดที่ยังไม่เกิน500มันก็ โอเคแหละฮะมันถือว่าตัว EX มันแบบเลทมันก็น่ากลัวอยู่แล้วแหละ เพราะว่าจำได้ว่าไส้แตกจัดๆก็500 600ดาวเนี่ยแหละฮะ เนี่ยลูซิเฟอร์ขึ้นแล้วอ๋อมันขึ้นแบบ rate ด้วยเนาะ อ๋อเราไป6ดาวเนาะไปขอขึ้นสักทีว่าไหนๆก็ได้ละ ไปไอ้เหี้ยกดเลทกดผิดเป็นล่าง10ดาวเดี๋ยวกูตกเลขใช่ไหม <laughs> จังแม่กันลั่นไปแล้ว แถม โอเคเลย500แล้วรอบนี้เลย จบแบบ โอเคได้จบแบบ504ดาวครับ ชีวิต นี่เล่นอะไรเล่นตลกใช่ไหมเนี่ย
Oh no!
เช้าเช้ายังเบลออยู่อะข้าวปลายังไม่ตกถึงท้องกาแฟไม่ได้กินเลยคือตื่นมาแบบ ล้างหน้าแปรงฟันก็มาอัดคลิปแล้วฮะ รับไปรับไปรับไป โอ้จะบ้าตายทำอะไรวะเนี่ย <laughs> คือแบบอุตส่าห์กระท่องอยู่นะว่า ป้าเดี๋ยวเปิดแบบทีละ5ดาวก่อนเลยเขาไม่เปิดทีละดาวอะไรอย่างงี้ คือไอ้ขวาสุดมันเป็น10ดาวไงตัว เปิดอะไรของตัวเนี่ย ก็เรียกว่า สมุดม่วงสมุดฟ้าก็พอจะมี up skill ไว้บ้างนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไปลองเล่นดีกว่านะครับก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในการเปิดคลิปแล้ว ถึงแม้เราจะหมดไป เกือบ500ดาวจริงๆก็ โอเค504ดาวแหละ <laughs> สำหรับเขาเรียกว่า พี่โอดิเซอุสของเรานะฮะน่าจะเรียกไม่ผิดเนอะนะครับประมาณนี้ นี่โอดิเซอุส มาเดี๋ยวเปลี่ยนตัวมาใช้หน่อย ยังไงวันนี้ต้องขออภัยกับเสียงไม่ค่อยเต็มที่ด้วยนะพอดี เขาเรียกว่าเจ็บคอต่อเนื่องมาแบบโหจะหลายน่าจะเรียกว่าน่าจะเกือบเดือนแล้วฮะ ยังไม่หายเลยนะครับแล้วก็ ที่หายไปคือช่วงนี้แบบเล่นเซย่าน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ติดงานเหมือนเดิมฮะ แต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตัวกาชาใหม่ๆก็จะมาแล้วกันเนาะ จะมาเปิดให้ทุกคลิปครับ เพราะว่า คือตราบใดที่ยังเล่นสูตรอมตะ ได้อยู่ อ๋อ เขาเรียกว่าตัวมันนี่ตัวมันเต็มตัวมันเต็ม ตัวมันเต็มอยู่นี้เดี๋ยวค่อยไปรับเอาครับมันอยู่ในนี้แหละนะฮะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามมากๆเลยนะครับ ก็ หวังว่า ยังอยากดูคลิปกาชาของพี่อยู่เนาะก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะอยู่กันยันแบบ คืออยู่กันวันสุดท้ายของเกมแน่นอนนะฮะ <laughs> สำหรับการเปิดกาชานะ เอาละฮะวันนี้ก็ผม ryozifer caster สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการเปิดกาชานะ รอบหน้าน่าจะเป็นเป็ดก๊อตมั้งเนาะน่าจะตามคิวนะครับ เอาละฮะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ โอ้ มีความสุขแบบ 500 ดาว <laughs> บ๊ายบายจ้า ไปแล้วจ้า